หนึ่งสอง ขอ ความสุขวันคริสต์มาส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส และสุขสันต์วันปีใหม่ เรานำข่าวดีมา ไม่ว่าอยู่แห่งใด นำข่าวดีวันคริสต์มาส และสุขสันต์วันปีใหม่
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สุขสันต์วันคริสต์มา ค่ะ ลูกาบทที่สองข้อที่สิบสี่ พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับห้องเปาโลด้วยค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งไปนะคะ เด็กๆขยับมาชิดกัน